เพื่อนสนิทเสี่ยวกำลังสิไล่งัวไปเลี้ยง มื้อนี้อากาศดีมื้อนี้จั่งใดบุเพิ่นคือไล่แต่เช้าแท้บุ
บางคนก็ตาย ตาล้วนนะ
อิหยังก็เตยเอามันกินบ่
นี่มันตาย
มันกินหยังนี่ กินใบอู้ยเตยกว่าสิมาเอาใบไปใส่อันนานผักอยู่ มันกินอิหยังกินหมากบ่
มาตาย
ปกติเพิ่นก็เลี้ยงหลังบ้าน ใส่ใส่เอามาให้ ซูมภาพนะมันกินบ่ มันกินบ่เตย
ล้วน เออ
เอองัวตัวนี้อั่น โอ้ใหญ่ไวอยู่เดะล่ะเนาะเตยเนาะ ใส่ เอามันกินแม่นบ่มันมักแม่นบ่
กินล้นเต็มดินน้ำมันยาง มามันบ่หนีจากหม้องนี้ยังย้านรถมาตำมันอยู่
โอ้ยซับ เออแม่นรถขี่เร็วดีเตยแถวละแวกนี้
เออ
สิไปทางพู้นแม่นบ่
ลามนี่แล้ว
เพิ่นมีปลูกอิหยังบ่ล่ะคะ
หา ฮะ
มีเพิ่นปลูกอิหยังบ่
ปลูกอยู่แต่ว่าก็ลามไปเนาะ
บ่คำมาเพิ่นว่าติเนาะ
อืม
มื้อนี้อั่นตื่นมามื้อเช้าหมอกหลายหลายเตย
ฝนตกบ่อยู่
เอออากาศดีมื้อนี้อากาศดี
ไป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  รถแล่นอยู่ดากวันวัน
เออมันรถแล่นเร็วอย่ามาปล่อยแถวนี้เถาะอีโตนะเทื่ออั่น
ไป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 เร็ว
นี่ พู้นล่ะค่ะเพิ่นสิไล่ไปปล่อยทางพี้ล่ะทางทุ่งทางนี้ เพิ่นก็สิไปล่ามไว้ล่ามไว้แล้วอั่น ปานใดจั่งมาเอามันบัดนี้
จากเลาะเที่ยงเที่ยงหมดละ
เที่ยงแม่นบ่
มาถึง
ไปไล่วัวไปเลี้ยงตอนเช้ามื้อนี้อากาศดีดีค่ะวิวงามแสงงามนะ แสงสวยมาก